แหมมันขอเพลงเบาๆมานี่ไม่จัดไทยก็ไม่ได้ไม่ใช่คนโคราชเลย ขอเพลงเส้นทางลูกผู้ชายมาเดี๋ยวที่นี่ ไอ้แนวนักเลงคนโคราชเนี่ยมันก็ใช้ได้อยู่พอสมควรไม่ล่องไห้ก็ไม่ได้ ขอมือสูงๆครับ เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็มีตายมีเจ็บกันบ้างอุปสรรคกีดขวาง เราต้องข้ามมันไปให้ได้ นี่แหละรสชาติของชีวิต เราเป็นคนกำหนดทางเดิน อย่ามัวแต่หลงเพลิดเพลิน กับภาพลวงตา เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็ต้องมีพลั้งพลาดกันบ้างแต่อย่ามาทากทาง มาซ้ำเติมให้มากเกินไป คนที่ไม่มีความผิด คือคนที่มันไม่ทำอะไร ก็พูดกันแบบควายควายอย่ามากวนส้นตีนกู เดี๋ยว